สุด สุดจัด สุดสุดจริงเออ สุดจริง พี่ค่ะ สุดจริงพี่ๆ อ่ะวันนี้นะคะสำหรับ Fortune Gods เปลี่ยนคะแนนเลย reset คะแนนนะคะ Fortune Gods นะ เอาอีกให้10เต็ม10เลยวันนี้นะคะเกมที่แตกดี เป็น Fortune Gods ไปเลยวันนี้นะ กล่าวสวัสดีสวีดัสทุกคนอีกรอบนะคะวันนี้นะคะก็ยังอยู่กับช่องอาโออิปั่นสล็อตนะคะพี่ๆค่ะวันนี้นะคะอาโออิก็ อะไรล่ะก็ยังอยู่กับเกม PG เจ้าเดิมเลยนะคะเพิ่มเติมคืออยู่เกม Fortune Gods นะคะเทพแห่งโชคลาภนะคะหรือว่าหลายๆคนนะคะจะรู้จักกับเกมอาแปะนั่นเองนะคะก็ไม่รู้นะคะว่าวันนี้เกมอาแปะจะแตกหรือว่าจะอะไรนะจะแตกหรือว่าจะเกลือก็มาดูกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอาอีกก็นะมาพกทุนแบบว่า ทุนหนานิดนึงนะคะพกทุนมาหลักพันนะคะ 5,000 บาทนะก็วันนี้นะคะก็มาดูกันนะว่าทุน 5,000 บาทเนี่ยอาแปะจะให้เรากลับบ้านเท่าไหร่นะคะพี่ๆค่ะก็ขอฝากก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะอ่ะ พกทุนมา 5,000 บาทเราก็จะเล่นอยู่ที่เบ็ดกลางๆแล้วกันนะคะทุกคนค่ะ อ่ะเปิดเทอร์โบให้เรียบร้อยนะคะเปิด auto 10 รอบนะทุกคน รอบนี้นะคะ Wise มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะสัญลักษณ์ Wise มาก็คือแตกแล้วนะทุกคนรอบนี้นะคะได้มาเป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะอยู่ที่825 บาทค่ะทุกคนค่ะเรียกได้ว่าเป็นเงินรางวัลก้อนโตที่แบบมาไวทันใจเหลือเกินนะ bet เราเริ่มต้นอยู่ที่75 บาทนะคะได้ฟังก์ชันการหมุนซ้ำมาเป็นที่เรียบร้อยและ Wise ก็มาอย่างต่อเนื่องนะคะรอบนี้นะได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตแตกมาอีกแล้วนะอยู่ที่800 เอ้ย937 บาทขออภัยทีขออภัยทุกคนขอโทษขอโพยทุกคนด้วยนะคะขออภัยทีเลยเพราะว่าตอนนี้นะเอาอีกไปดูตรงฟังก์ชันคำว่าวินไงอ้าว อะไรเนี่ยกะจะแตกทุกรอบเลยเหรอ เฮ้ยวันนี้เกมอาแปะแตกจริงทุกคนเฮ้ยจริง Fortune Gods ทุกคนรอบนี้นะเงินรางวัลก็ตกระดับซูเปอร์นะคะน้องสิงโตหัวสิงโตแตกมาหลักหมื่นเลย กะจะไม่ให้พักเลยเหรอรอบนี้แตกมาอีก225 บาททุกคนการพกทุนมา 5,000 นะคะรอบนี้นะแตกมาอยู่ที่ 16,000 แล้วนะเฮ้ยเกินไปไหมอ่ะแล้วไวส์ก็มาแล้วทุกคนเงินรางวัลก้อนโตรอบนี้นะคะ บวกมาอยู่ที่เท่าไหร่ 1,260 นะคะเงินรางวัลเมกะ เอาปากค้างเลยนะฟังก์ชันการหมุนซ้ำก็มาโอ้โหเทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือว่าเกมมาแปะน่ารักจริงๆเลย แตกอย่างต่อเนื่องเลยนะคะทุกคน bet 75 บาทนี่ยังไม่ไป bet อื่นเลยนะเอ้ยสงสัยวันนี้คงไม่ได้ไป bet ไหนแล้วมั้ง ดูดิมันแตกแบบไม่ไหวอะแตกแบบไม่หวั่นไม่ไหวเลยค่ะทุกคน รอบนี้นะคะ เงินรางวัล super mega ได้เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยทำไมมันได้เยอะจัง ถึง5,000ไหม อุ้ย อุ้ยอุ้ยได้มา4,700เออเยอะนะ4,747 บาทค่ะพี่ๆค่ะ หมุนซ้ำอีกทุกคน แน่นอนค่ะว่าฟังก์ชันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่ยังไงก็แตกแน่นอนนะคะเพราะว่าสัญลักษณ์ Y มันมานะทุกคนไม่ว่าสัญลักษณ์ไหนๆนะคะถ้าเจอ Y นะก็จะแตกแล้ว Y 3แถวอย่างเงี้ยไม่มีไม่แตกนะทุกคนเอารอบนี้นะคะ bet 75 บาทนะเป็นฟังก์ชันการหมุนซ้ำนะคะของเกมอาแปะหรือว่าเกมเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ Fortune Gods นะได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์นะคะ 6,787 บาทค่ะพี่ๆทุกคนค่ะเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างแตกอย่างต่อเนื่องแตกแบบ combo แตกแบบไม่เกรงใจใครแตกแบบดุดัน เรียบร้อยมาอีกแล้วอ่ะทุกคน มันเวอร์มาก เฮ้ยไม่เข้าใจ เฮ้ยทุกคนดูดิเอาเหียงช็อกไม่ เฮ้ยทุกคนคะสำหรับเกม Fortune Gods มาเอาอีกเล่นตอนประมาณทุ่มครึ่งนะคะทุกคน1 ทุ่ม ช่วง1 ทุ่มนะคะ1 ทุ่มครึ่งอ่ะทุกคนลองเล่นช่วงเวลาแตกดีนะช่วงเวลาแตกดีน่าจะเป็นช่วง1 ทุ่มครึ่งนะเนี่ยเวลานี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวไว้แบบคลิปน่าจะแบบปรับนาฬิกาให้ทุกคนดูด้วยเลยรอบนี้นะคะแตกมาอีกแล้วแตกแบบไม่เกรงใจเลยรางวัลระดับซูเปอร์นะคะแตกมา 16,192 บาทเฮ้ยทุกคนฟังก์ชันนี้มัน เฮ้ยนี่มันเพิ่งเปิด auto ไปแค่5 รอบทำไมมันแตกอะไรขนาดนี้ เฮ้ยวันนี้ต้องหยุดแล้วนะ เฮ้ยถ้าได้อีกแบบครบ10 รอบนี่ถอนเลยนะเอาพูดจริงอะทุกคนอ่ะเอาอีกถ้าครบ10 รอบเอาอีกจะหยุดแล้วจะไปถอนเลยเพราะว่ามันเกินคาดมากรอบนี้แตกมาอีกแล้วนะเงินรางวัลระดับซูเปอร์ 18,315 บาทเลยอะ ไม่ เฮ้ย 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 พี่ โอ้ shit ทุกคน เกินไป เกินไปจานอย่างเอาอาจารย์ สุด สุดจัด สุดสุดจริงเออสุดจริง พี่ค่ะ สุดจริงพี่ อ่ะวันนี้นะคะสำหรับ Fortune Gods เปลี่ยนคะแนนเลย reset คะแนนนะคะ Fortune Gods นะ เอาอีกให้10 เต็ม 10 เลยวันนี้นะคะเกมที่แตกดี เป็น Fortune Gods ไปเลยวันนี้นะ Fortune Gods ให้ไปเลย10 เต็ม 10 แตกมาทั้งหมดนะคะ 15,112 บาทนะคะตอนนี้นะคะการพกทุนมาแค่ 5,000 บาทแตกมาแล้วอยู่ที่ 79,070 บาทนะทุกคนเงินรางวัลระดับก้อนโตนะคะทุกคน Fortune Gods นะ เงินรางวัลก้อนโตนะ bet 75 บาทยาวๆเลยยังไม่ได้เปลี่ยน bet เลยนะทุกคน สุดยอดมาก อ่ะ วันนี้นะคะคงต้องไปถอนอยู่ที่เงิน 81,175 เอ้ยขออภัยทุกคนนะคะ เงิน 80,175 บาท ต้องไปถอนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เอ้ย ช็อก บาย